มาแล้วเบลล่า หิมะแรกของปีกับวิล ชวิณ โรแมนติกแบบไม่มีภาพคู่เบลล่า หิมะแรกกับวิล ชวิณ ภาพคู่ไม่มี แต่บรรยากาศสัมผัสได้ถึงความหวาน แววตาสีหน้าชัดเจนที่สุด เป็นคู่รักที่หลายคนลุ้นอยากให้งานแต่งมากที่สุด ยกให้คู่ของนางเอกสาวเบลล่าราณี กับนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อ วิล ชวิณ เจียรวนนท์ทายาทหมื่นล้านเครือซีพี เพราะยิ่งนานยิ่งหวานและชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ สองครอบครัวมีโอกาสได้เจอกัน และเบลล่าในฐานะเจ้าของแบรนด์ผ้าอนามัย ผลิตภัณฑ์ของผู้หญิง มีที่ปรึกษาที่ดีคือแฟนหนุ่ม เรียกว่าสร้างรากฐานคอย support กันและกัน ล่าสุดเบลล่าเหินฟ้าบินพักผ่อนต่างประเทศ พร้อมสัมผัสกับหิมะแรก ต้องบอกว่าบรรยากาศโรแมนติกมาก จากนั้นมีภาพของเบลล่ากำลังสนุกสนานกับเครื่องเล่นต่างๆ แม้จะไม่มีภาพคู่ของวิล ชวิณ แฟนหนุ่มอยู่ในเฟรม แต่แฟนคลับสัมผัสได้ว่าทุกช็อตทุกโมเมนต์ของเบลล่า มีหวานใจอยู่เคียงข้างอยู่ตลอด และทริปนี้รอเพียงแค่ภาพหวานเท่านั้น